มีความปิติ มีความ ทุกคนที่อยู่ในวัดแม้กระทั่งกำนันทายกทุกๆท่าน ก็ <coughs> ดีใจเห็นคนมาเที่ยวกัน แล้วก็มาบวชชีพราหมณ์มาบวชพระ ฉลองพระเจดีย์ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของพวกเราก็ได้อาศัยบารมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครู พระอาจารย์ธนง ท่านมาช่วย เราตั้งแต่ต้นเลยโอ้วันที่มาทีแรกอะฟ้าผ่า ผมก็หลวงพ่ออยู่ตรงนี้หน้าโม่พอดีเลย แล้วมันผ่าตรงไหนบริเวณใกล้ๆนี่แหละไฟดับหมดเลย แล้วแต่พระอาจารย์ก็ยังพาผูกเหล็กกลางสายฝนไม่ยอมหลบตั้งแต่วันแรก แล้ววันนี้มาเต็มตัวเลย มาตั้งแต่เช้า ต้องใส่ก็ต้องนอนนี่ด้วย คงต้องดูถึงยันเลิกงาน เพราะฉะนั้นพระอาจารย์ก็เหนื่อยมาก แล้วก็ช่วยพวกเราชาวบ้านห้วยแก้วก็ต้องขอ <coughs> ขอบคุณพระอาจารย์ด้วยนะครับ ที่เมตตาแล้วก็หลวงพ่อที่ วันนี้มาตั้งแต่เช้าออกจากวัดมาตั้งแต่ทราบข่าวว่าตั้งแต่4 ทุ่มมาถึงนี่6 โมงเช้า แล้ววันนี้ก็ยังไม่กลับอยู่ทั้งวันเลยครับ ผมในนามฐานะ เจ้าวาดวัดห้วยแก้ว และก็ เป็นตัวแทนของคณะอุบาสกอุบาสิกาวัดห้วยแก้ว ก็ต้องขอ ขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงครับ
อัปสรา แล้วก็อัปสราบูชาเจดีย์ แล้วก็อัปสราแล้วก็ แล้วก็มีจะเราต่อบุญ แล้วก็ เรา ต่อ จะมีลูกน้อง 10 กว่ารายการแล้วก็มีโซฮาครับของแขก
เนี่ยวันนี้เรารุ่งเนี่ย
โซฮามันคือ โซฮาของแขกครับ ร้องโซฮา บูชา ตีกลองแขก บูชาเจดีย์2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง แค่ก็
มาครับ14 ทิศนะดนตรีมาเต็ม
แค่
แขกแท้ๆครับ
เอาอย่างนั้น
บูชาเจดีย์
เอาอย่างนั้น
มาจะมา บูชาเจดีย์2 ชั่วโมง เป็นกองแขกแขกทั้งชุด แขกเลยครับแขกจริงๆ
น่าสนใจ
แขกจริงๆ เขา งง
แค่ กับพูด
ที่เขามี
นี้เลย ก็จะแบ่งพระเราก็ปรุงแล้วว่าอันดับแรก มี3กลุ่ม 3ว่าเราอยู่กลุ่มไหน เมื่อมี การแบ่งกลุ่มแล้วถึงวาระในการ มา สวด ถวายบูชาเจดีย์รอบละ3ชั่วโมง รอบละ3ชั่วโมง แล้วก็มา กลุ่มที่1พรุ่งนี้เช้าจะเริ่มตั้งแต่6 นาฬิกา จนถึง9 นาฬิกา กลุ่มที่1 6 นาฬิกา ต้องเข้าไปก่อนนะครับไม่ใช่ว่า6 นาฬิกา 6 นาฬิกาคือเริ่มนะโมเลยชั่วโมงเทวดา ต้นเสียงของกลุ่มที่1อ๋อตักนะ มาอย่างคนอื่น โยมตัก อ๋อยังอยู่ที่จอดรถหัวยังไม่ได้โกนยังไม่ได้บวชตอนนี้ครึ่งซีกอยู่เดี๋ยวบวชตอนเย็น ก็จะเป็นต้นเสียงสำหรับท่านก็สวดคล่อง7 เล่มท่านสวดไม่ต้องพูดถึงนะไม่ใช่เจริญพุทธมนต์อย่างเดียวหนังสือจะมีมหาสติปัฏฐาน4แล้วก็มหาสมัย นะก็สุปาบอกว่า สวดไปเรื่อยๆวนไปตามเล่ม จะรู้เรามีหน้าที่สวดตามและสวด ในระหว่างสวดเราขอคิดว่าเราสวดมาบวชครั้งนี้เพื่อบูชาเจดีย์ขอให้สวดได้เต็มปากเราบวชแล้วกายกรรม วจีกรรมที่เราได้ตั้งใจที่เราใช้เสียงของเราปากของเราที่เคยพูดดีบ้างไม่ดีบ้าง หรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราจะสวดสุภาษิตที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ ให้ถูกต้องตลอด 3 ชั่วโมงที่เรารับผิดชอบ เป็นความสามารถและเป็นที่ภูมิใจของมนุษย์และเทวดา
ตอนนี้ก็ใช้พัตตีได้ ใช้อยู่
ครับต้องขออภัยที่ใช้เสียงนะครับนะ ครับเพราะว่าท่านยังตกหล่นอยู่อีกหลายท่านนะครับนะที่มีความประสงค์จะบวชชีนะครับนะครับให้ไปที่อาคารหอประชุมนะครับ
ก็ได้ถึงเวลา กำหนดการนะครับ ในพิธีสมโภชเจดีย์มหาเมตตารัตนรังสี กราบนมัสการ ท่านพระครูกิติปัญญาโสพล เจ้าอาวาสวัดเขาสนามแจง พระปลัดปริญญาธีระปัญโยเจ้าวาดวัดพุ่มบำเพ็ญธรรม พระครูรัตนาธิคุณรักษาการเจ้าคณะตำบลมหาสอน เจ้าวาด วัดห้วยแก้ว เรียน นายเล็กศรีเรือง ประธานในพิธีที่เคารพ ท่านมาริกาธีรพันธ์วานิช ท่านกำนัน ผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตร คณะครูจากโรงเรียนวัดห้วยแก้วและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ครับผม นายขนบสังขวร ในนามคณะกรรมการจัดงาน ประชาชน พระสงฆ์นิกร ชาวตำบลมหาสอน มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีสมโภชเจดีย์มหาเมตตารัตนรังสีในวันนี้ กระผมขออนุญาตนำเรียนประวัติวัดห้วยแก้ว เพื่อพอสังเขปดังนี้ วัดห้วยแก้ว ตั้งอยู่เลขที่1หมู่ที่1ตำบลมหาสอนอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี มีเนื้อที่ 23 ไร่ 87 ตารางวา เจดีย์มหาเมตตารัตนรังสี ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 23 กันยายน พุทธศักราช 2552 มีท่านพระครูรัตนาธิคุณเป็นเจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน ทางวัดพร้อมด้วยชาวบ้านคณะญาติพี่น้อง สาธุชน ทุกหมู่เหล่าทุกพื้นที่ใกล้เคียง ได้ร่วมกันก่อสร้างและพัฒนาวัดอย่างต่อเนื่อง เจดีย์มหาเมตตารัตนรังสีนี้เป็นสัญลักษณ์ทางพระพุทธศาสนาเป็นสิ่งที่แสดงถึงความร่วมมือร่วมใจความสมัครสมานสามัคคีของชาวบ้าน ในตำบลมหาสอนและตำบลใกล้เคียง จากพลังศรัทธาและความมานะ พยายาม ของท่านเจ้าอาวาส และคณะสงฆ์ พุทธศาสนิกชนที่ได้ร่วมเสียสละ กำลังกายกำลังใจ กำลังทรัพย์ ทำให้ก่อสร้างเจดีย์มหาเมตตารัตนรังสี แล้วเสร็จสมบูรณ์ โดยมิได้ใช้งบประมาณจากทางราชการแต่อย่างใด นับเป็นการประกอบคุณความดี ด้วยการเสียสละ เป็นที่น่าสรรเสริญอย่างยิ่งสมควรได้รับการยกย่องและขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้โปรดให้เกียรติกล่าวเปิดงานสมโภช เจดีย์มหาเมตตารัตนรังสีเป็นปฐมฤกษ์เป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบนมัสการพระครูกิติปัญญาโสพล เจ้าวาดวัดเขาสนามแจง พระประหลัดปริญญาธีรปัญโย เจ้าวาดวัดพุ่มบำเพ็ญธรรม พระครูรัตนาธิคุณ รักษาการเจ้าคณะตำบลมหาสอน เจ้าวาดวัดห้วยแก้ว กราบเรียนท่านอดีตสสมริกาศิลปันวณิชท่านนายกท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ท่านคณะ กรรมการจัดงานและท่านผู้มีเกียรติพุทธศาสนิกชนที่ตำบลมหาสอนและก็มาจากพื้นที่ใกล้เคียงทุกท่านนะครับ ครับผมก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานเปิด งานสมโภชเจดีย์มหาเมตตารัตนรังสีวัดห้วยแก้วในวันนี้ ตามที่ท่านกำนันตำบลมหาสอนได้กล่าวรายงานเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะเห็นว่า วัดห้วยแก้วก็เป็นวัดที่มีความสำคัญวัดหนึ่งของอำเภอบ้านหมี่ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมและจัดโครงการต่างๆอันเป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาและประเทศชาติและเป็นแหล่งเรียนรู้สรรพวิชาเป็นสถานที่อบรม ขัดเกลาจิตใจให้มีจิตใจที่ดีงามมีคุณธรรมจริยธรรม สร้างความสงบสุขเป็นบ่อเกิดของความสมัครสมานสามัคคีของชุมชน โดยเฉพาะเจดีย์มหาเมตตารัตนรังสีนี้นะครับก็ได้รับแรงศรัทธาความร่วมมือร่วมใจของพุทธศาสนิกชนของบ้านห้วยแก้วแล้วก็ชาวพื้นที่ใกล้เคียงนะครับตลอดถึงผู้มีจิตศรัทธาทั่วไปที่ได้ร่วมกันสร้างจนแล้วเสร็จ เจดีย์มหาเมตตารัตนรังสีนี้เป็นสถาปัตยกรรมแบบผสมผสานที่มีความประณีตวิจิตรงดงามนับว่าท่านทั้งหลายได้ประกอบคุณงามความดีด้วยจิตใจอันเป็นกุศล เป็นแบบอย่างที่ดีของชาวพุทธสมควรแก่การยกย่องสรรเสริญและจารึกจดจำไว้ ชั่วกาลนาน การได้ร่วมสร้างเจดีย์ในพระพุทธศาสนานับว่าเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ เป็นสิริมงคลแก่ท่านและครอบครัวถือเป็นสิ่งที่สำคัญของชาวพุทธและก็ก่อให้เกิดอานิสงส์มหาศาลทั้งแก่ผู้สร้างและผู้ใช้ตลอดถึงเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อพระพุทธศาสนาโดยส่วนรวม ครับในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ผมขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือได้โปรดดลบันดาลให้ทุกท่านประสบความสุขสวัสดีโดยทั่วกัน และขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับร่วมประกอบพิธีเปิดงานสมโภชเจดีย์มหาเมตตารัตนรังสีวัดห้วยแก้วโดยพร้อมเพรียงกันตั้งแต่วันนี้ครับ
ท่านเล็กศรีเรืองนายอำเภอบ้านหมี่ จุด รับรอง นะครับกราบนิมนต์ครับ ครับหลังจากที่ ได้ กราบพระรัตนตรัยแล้ว จะ
จุดนี้เดิน
บ้าน ของท่าน นะครับ
เราจะมี เดี๋ยว
หลังจากที่ท่าน
ดู
บ้านแล้ว ระบำนะครับการแสดงของอังคารจากโรงเรียนวัดเขา การแสดง ระบำ ระบำลพบุรี ในพิธีเปิด ครับ ครับลำดับต่อไปผมขอเรียนเชิญท่านนายเล็กศรีเรืองท่านนายอำเภอบ้านหมี่ กราบนิมนต์ครับ
ให้อาจารย์มาอยู่ข้างหน้าฝั่งหนึ่งก็ได้ครับ
ครับ ขอทางให้ท่านพระอาจารย์เข้า
อาจารย์อยู่ฝั่งหนึ่งเลยครับ
ร่วมด้วย
ดึงหลุด
ครับขอเชิญดนตรีครับ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัม สัมพุทธัสสะนะโม ตัส อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัม สรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยามปิพุท สรณังคัจฉามิตุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉา มิตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยามปิ คัจฉามิตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยามปิสัง สรณังคัจฉา มิสัพเพ